เร มี ใช่ครับมีนั่นแหละกดเลยคู่กัน มี ฟา เร มี คู่กันนะ คู่กับโดใช่มี คู่กันโด คู่กันครับ โดกับมีคู่กันเร มี มีกับโดคู่กัน มีกับโดคู่กันมี คู่กันครับ ซอนเสียงดังหน่อยฟา number four คู่กัน รอจังหวะและมี มีกับโดคู่กัน เจไดมี dynamic เสียงเบาไปโดเรมีมีสองมือพร้อมกันโด สองมือพร้อมกันครับโด เอาใหม่ดังกว่านี้นิดนึงโด เก่งมากเร คู่กันมี มี ฟา number four คู่กันฟา เร มีสามกับมีกับโดมีกับโด มี โดกับมีคู่กัน เร มีกับโดคู่กัน โซ number four คู่กันฟา รอจังหวะและมี เก่งมากอ่ะมือขวาอย่างเดียวซ่อน เอาใหม่นะเปิดเสียงดังขึ้นมานิดนึงนะครับรอจังหวะและซ่อนรอจังหวะและมาซ่อนฟามี ฟามีเรมีโดดูโน้ตครับซ่อน รอจังหวะและรอจังหวะซ่อนฟามีเรโด เสียงดัง รอจังหวะและ รอจังหวะและเบา มี โด ดังรอจังหวะและรอจังหวะเสียงดัง เก่งมาก บ๊ายบาย